Aphiwat to Nakhon Si Thammarat. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number two. Thank you.
เอ่อ number eleven เท่าไหร่นะฮะ อ่าเดี๋ยวไปอีกอีกสองคันนะ อ่า
ผู้โดยสารโปรดทราบ
โอเคอ่า you you go next car
สถานีบ้านโป่ง
อ่า next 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 door and turn turn right
ที่ สถานีบ้านโป่ง
next next door and and turn right.
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ
ขณะชุดนี้ไปตู้ สิบเอ็ดนะครับชั้นหนึ่ง
ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสิบห้า ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานี Nakhon Si Thammarat ค่ะ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
เราไปท่าไปติดตั้งให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปเอาทำไมครับ